รวมรถมือ 2 JK นำเสนอรถเก๋งมือ 2 สวยๆนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมและจับจองกันนะคะ สวยดูดีมีเสน่ห์ค่ะ พร้อมใช้พร้อมขับเป็นรถบ้านๆเจ้าของขายเองค่ะทุกท่าน 299,000 บาทนะคะ เอกสารมีครบพร้อมโอน Honda Accord ค่ะ รถปี 2013 เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถยนต์ตัวท็อป มีปุ่มสตาร์ทพร้อมประกันภัย ภาษี 68 ค่ะ เรือนไมล์ขึ้นครบปกตินะคะ เบาะไฟฟ้า ม่านไฟฟ้า จอ 2 จอ มีกล้องถอย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ครูซคอนโทรล ล้อแม็กขอบ 18 น้ำมันเครื่องพึ่งถ่ายค่ะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมากๆ ผู้ขายรับประกันให้นะคะ ภายในสวยเรียบหรูดูแพงค่ะทุกท่าน ฟังก์ชันใช้งานได้ครบนะคะ พื้นที่ใช้สอยกว้างมาก ท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ เป็นรถที่เจ้าของขายเองโดยตรงเลยนะคะ สีสันสวยค่ะ ภายในสะอาด ประตูคีเลส กุญแจคีเลสนะคะ 299,000 บาทค่ะ ติดต่อนัดดูรถทดลองขับ หรือว่าต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถคุยเจรจากับเจ้าของรถได้โดยตรงเลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป อย่าลืมโทรไปก่อนนะคะ อัปเดตสถานะของรถก่อนออกเดินทางกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ